วะเนี่ยไข่ใครเอ่ย ไข่หนูเหรอคะ ไข่สาวน้อยเหรอลูกไข่ใครคะ ไข่ใครเอ่ย เฮ้ยไข่วันนี้มันโอ้มันเป็นสาวแล้ว โอ้ยดูไข่ใครเนี่ยหนูรู้ไหมเนี่ยไข่ไข่ใครคะ ไข่ใครไข่หนูเหรอไข่บุญหลาย บุญหลายถือพี่เจี๊ยบไม่ลอยกินตูดเมื่อนั้นแม่ไม่เห็น แล้วเป็นสาว ต่อไปกระหำให้จิ้มนะลูกเนาะ สวยมากเลย บุญหลายนี่สวยกว่าคุณแม่นะคะ เพราะว่าแม่ไม่ปล่อยให้ตัวผู้ผสม น้องจะสมบูรณ์มากน้องจะสวยมากเลยไข่น้องก็สวยสวย ไข่สีเข้ม ไข่สีเข้มค่ะไข่สวยมากเลย ว่าไงคะว่าไงลูกว่าไงคะ ว่าไงคนเก่งนี่เอา ไม่มีขนมรังผึ้งแม่เอาขนมปังโฮลสวีทเลยนะให้กิน เห็นไหมเอาเอาดิเอาดิเอาสิคะนี่นี่ อืม ว่าไงคะ เดี๋ยวเพิ่น ไม่เอาไม่จิกลูกแม่ก็เก็บผักมาให้แล้วไง ปลูกไม่ทันนะวอเตอร์เคส บุญเหลือเนี่ยบ่ได้ไข่ดอกเพราะว่าบุญเหลือบ่เคยถึงตัวผู้ร้อยจิ้ม แล้วเป็นสาวแล้วแต่ว่าเรามีปีกครึ่ง น้องเป็นไก่พิเศษนะ มันสวยค่ะ บุญเหลือ อันนั้นบุญหลายบุญหลายสวยมากเลย บุญหลายไข่กี่ฟองแล้วคะ สี่ฟองแล้วเหรอลูกหนูรู้ไหมเวลาไข่จะออกจากตูดเป็นยังไงคะ ไหนเป็นยังไงคะเป็นสาวแล้วค่ะ เป็นสาวแล้วค่ะโตแล้วโตแล้วค่ะ เก่งๆด้วยเนี่ยเป็นสาวแล้วค่ะ เฮ้ยเป็นสาวแล้วค่ะ เป็นสาวแล้วลูก อยู่กับพี่เหมียวมีพัดลมด้วยนะคะ แต่อาจจะไม่เจอผู้ชายเนาะ ไม่ต้องเจอแล้วลูก หนูจะไม่ต้องไข่อีกเพราะเพราะว่าสูตรไข่นี้หนูจะไม่ต้องไข่อีกแล้ว เพราะว่าอัตราการเสี่ยง อัตราการเสี่ยงเสียตัวเยอะตัวผู้มีสี่ตัว เดี๋ยวน้องอีตัวเล็กๆอ่ะน้องต้องหลบ แม่จะเอาน้องเก็บไว้อยู่แม่จะเอาน้องไปเก็บไว้ตรงไหนน้องจะกลัวมากเลย ไม่รู้ใครจะได้เป็นแฟนมันนะ น้องที่เป็นลูกของอีลูซี่อ่ะ ว่าไงคะบุญเหลือ เหลือคะอะไรลูกสวยนะแต่ว่าน้องมีปีกเดียวน่าจะเป็นไข่ของยายอ่า Silver Success เห็นไหมเขาจะเหมือนแม่เขาเพราะ Silver Success เขาไม่ค่อยแข็งแรง น่าจะเป็นไข่ของ Silver Success ไอตัวเนี้ยเป็นไข่ของอะไร Success อีคอดำอะ แต่หนูไม่ขี้วีนนะขี้วีนเนี่ยร้องเหมือนแม่มันอะ แม่เจ้าของไข่มันนะร้องร้องเก่งมากเลย นะให้มาอยู่กับพี่เหมียวแม่จะได้ไม่ต้องห่วงเวลาฝนตกนะลูกนะ เว้ยน้องไข่นะคะ เก่งจังเลย นะน้องไข่นะลูกโอ้ยเดี๋ยวแม่จะเอาต้มมาให้กินนะ